สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1พฤศจิกา57 นะครับ โจทย์บอกว่าให้ A แทนเซตคำตอบของสมการ 4 ยกกำลัง x บวก2กำลัง x ลบ6ทั้งหมดกำลัง 3 เท่ากับ2กำลัง x ลบ4ทั้งหมดกำลัง 3 บวก4กำลัง x ลบ2ทั้งหมดกำลัง 3 ผลบวกของสมาชิกทั้งหมดในเซต A เท่ากับเท่าใด จริงๆข้อนี้นะครับก็สังเกตว่าตัวนี้มี2กำลัง x กับ4กำลัง x แล้วตัวนี้มี4มีลบ4กับมีลบ2ซึ่งมันก็คือรวมกันมันได้ลบ6จะสังเกตว่าถ้าพี่แบงค์กำหนดว่า2กำลัง x ลบ4คือ a 4กำลัง x ลบ2คือ b ถ้าจับ2สมการบวกกันมันจะกลายเป็น4กำลัง x บวก2กำลัง x ลบ6เท่ากับ a บวก b ซึ่งมันเท่ากับฝั่งนี้พอดีเลยอะ ดังนั้นพี่แบงค์ก็เลยจับลองแทนค่าเฉยๆเลยคือ a บวก b ทั้งหมดยกกำลัง3เท่ากับ a กำลัง3แล้วก็บวก b กำลัง3แบบนี้เลยครับ กระจายกำลัง3สมบูรณ์ฝั่งนี้ออกมาก็คือกลายเป็น a กำลัง3บวก 3a กำลัง 2b บวก 3ab กำลัง2บวก b กำลัง3เท่ากับ a กำลัง3บวก b กำลัง3อยู่ งั้น a กำลัง3ลบ a กำลัง3หายไป b กำลัง3ขอโทษครับตัวนี้ต้องเป็น b กำลัง3ตัดกับ b กำลัง3ตัวนี้หายไป ดึง 3ab ออกตัวนี้ก็เลยกลายเป็น a บวก b เท่ากับ0เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นอยู่ก็คือ a เท่ากับ0และ b เท่ากับ0ขอโทษครับใช้คำว่าหรือ a บวก b เท่ากับ0 a ของเราคือ2กำลัง x ลบ4เท่ากับ0แปลว่า2กำลัง x เท่ากับ4 x เดียวก็เท่ากับ2ครับ ทีนี้ b คือ4กำลัง x ลบ2เท่ากับ0ซึ่งเรารู้ว่า4กำลัง x ก็คือ2กำลัง 2x นะครับเท่ากับ2เพราะฉะนั้นก็คือ 2x เท่ากับ1 x ก็เท่ากับ1ส่วน2หลังจากนั้นมี4กำลังมี a บวก b ก็คือ2กำลัง x บวกลบ4บวกกับ4กำลัง x ลบ2แล้วเท่ากับ0ซึ่งมันก็คือ4กำลัง x บวก2กำลัง x ลบ6เท่ากับ0เราสามารถบอกได้ว่าตัวนี้คือ2กำลัง 2x บวก2กำลัง x ลบ6เท่ากับ0แยกตัวประกอบออกมานะครับมองเป็น2กำลัง x กับ2กำลัง x 6ก็คือ3กับ2ได้บวกได้ลบเท่ากับ0เพราะฉะนั้นก็คือ2กำลัง x มีค่าเท่ากับลบ3หรือ2กำลัง x มีค่าเท่ากับ2ซึ่งการที่ยกกำลังไม่สามารถเท่ากับตัวติดลบได้ครับตัวนี้ไม่ต้องทำต่อส่วนตัวนี้ก็ได้ x เป็น1มา1ตัวเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เพียงจะทำไงดีเพียงก็บอกได้ว่ามันคือ2บวก1ส่วน2แล้วก็บวกกับอีก1เพราะเขาถามหาผลบวกของสมาชิกทั้งหมดดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็ตอบ 0.5 ข้อนี้มีลูกเล่นอยู่ก็คือการมองเรื่องของการ set up ตัวแปรนะครับ ว่าให้มันเป็น A เป็น B ก็ลองดูนะครับ